Reuters Elon Musk ออกมากล่าวสนับสนุนวงการ crypto ก่อนการโหวตร่างกฎหมายภาษีในสหรัฐอเมริกา ชุมชน crypto ยังคงออกมาแสดงการต่อต้านเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนการลงคะแนนที่สำคัญในการผ่านร่างกฎหมายจัดเก็บภาษีสินทรัพย์ดิจิทัลจากรัฐสภาคองเกรสแห่งสหรัฐอเมริกา คราวนี้พวกเขาได้รับการสนับสนุนจากหนึ่งในผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในปัจจุบันนั่นคือ Elon Musk ก่อนหน้านี้มีรายงานเกี่ยวกับการโต้เถียงที่เกิดขึ้นจากทางการสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับความพยายามของประเทศในการควบคุมการเก็บภาษีในอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลในระยะสั้นวุฒิสมาชิกมาร์ค วอร์เนอร์และร็อบ พอร์ตแมนเสนอการแก้ไขกฎหมายที่ต้องการเก็บภาษีแทบจะทุกๆด้านจากกลุ่มคนที่ได้รับคำจำกัดความว่าโบรกเกอร์ โดยวุฒิสมาชิกไซนเทีย ลัมมิส รอน วิเดน และแพท ทูมี่ได้ออกมาขัดแย้งด้วยการเสนอกฎเกณฑ์ที่มีความเข้มงวดน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่ วอร์เนอร์และพอร์ตแมนได้ทำแก้ไขร่างกฎหมายในช่วงนาทีสุดท้าย จนสิ่งนี้ซึ่งดึงดูดสายตาของคนในวง crypto อีกครั้งข้อเสนอล่าสุดนั้นมีการเอานักขุด crypto Proof of Work และผู้ขายกระเป๋า wallet เก็บ crypto ออกจากกลุ่มผู้ที่จะต้องเสียภาษีตามร่างกฎหมายนี้ และดูเหมือนว่ารัฐบาลไบเดนนั้นจะให้การสนับสนุนร่างกฎหมายดังกล่าวโดยเฉพาะอีกด้วย ภายหลังจากนั้นผู้คนในวงการ crypto สหรัฐอเมริกาก็เริ่มที่จะ panic บางคนก็ออกมากล่าวว่าให้มีการโทรหาวุฒิสมาชิกเพื่อพูดคุย และบอกว่าพวกเขาจะต้องออกกฎหมายเพื่อให้นวัตกรรมในประเทศคงอยู่ แบร์รี่ ซิลเบิร์ต ผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Digital Currency Group กล่าวเสริมว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวสร้างความแตกต่างเนื่องจากความพยายามในการเข้าถึงสมาชิกวุฒิสภามีผลดี นอกจากนี้เขายังแนะนำให้ผู้ติดตามของเขาโทรส่งอีเมลและแท็กตัวแทนรัฐบาลบนทวิตเตอร์เบรียน อาร์มสตรอง CEO ของ Coinbase ผู้ซึ่งค่อนข้างคัดค้านการแก้ไขของ พอร์ตแมนกล่าวถึงการโหวตว่าเป็นหนึ่งในเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของเรา นอกจากนี้เขายังแสดงให้เห็นว่าการเรียกร้องให้ Proof of Stake Validator ทำตามข้อกฎหมายใหม่ แต่ไม่ใช่นักขุด Proof of Work ถือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นอกเหนือจากคนวงในของ crypto นาย Elon Musk เห็นด้วยกับอาร์มสตรองและกล่าวว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะเลือกผู้ชนะหรือผู้แพ้ด้านเทคโนโลยีในเทคโนโลยี คริปโตเคอเรนซีเนื่องจากว่ามันไม่มีวิกฤตไหนที่แย่ยิ่งกว่าการออกกฎหมายอย่างเร่งด่วนอีกแล้ว กดอ่านข่าว Elon Musk ออกมากล่าวสนับสนุนวงการ crypto ก่อนการโหวตร่างกฎหมายภาษีในสหรัฐอเมริกาต่อที่ Siamblockchain